ท่านผู้ชมครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยทันทีที่ตั้งใจจะเรียนจบจนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายใหม่ อยากจะไปเป็นช่างแล้วนะครับเล่าให้ฟังสิครับว่าช่วงรอยต่อระหว่างที่เราเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่3เราขณะนั้นตัดสินใจไปอยู่กับคุณน้าแล้วเราไปทำอะไรบ้าง
ครับก็คือหลังจากนะครับก็คือทำบัตรประชาชนเสร็จอายุ15ก็คือสตาร์ทเลยครับอาจารย์
ครับ
ช่วงที่ว่าเราเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่วัยเรียนนะครับตั้งแต่วัยเด็กทีนี้พอจะไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
นะฮะ ครั้งแรกนะครับคุณน้าพาไปที่นวนครครับ
ครับ
เป็นเด็กฝึกงานก่อนนะครับแต่ว่า จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะมากรุงเทพ 2-3 วันแรกร้องไห้ครับอาจารย์
ครับ
ก็คือคิดถึงคุณแม่คุณพ่อเพราะว่าเราเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเนี่ยตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะครับพอจากมาเนี่ยก็คือคิดถึงท่านมาก เพราะว่าเราต้องเผชิญกับโลกแล้วครับโลกภายนอกแล้ว
ครับ
นะฮะไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่แล้วนะก็คือเผชิญโลกภายนอกเราต้อง ไปนะครับไปกับน้านะครับ ทีนี้ก็เริ่มจากการเป็นเด็กฝึกงานครับอาจารย์เด็กฝึกงานเนี่ย มาเป็นช่างก็ไม่ใช่ช่างยนต์นะครับอาจารย์ไม่ใช่ช่างยนต์แต่เป็นช่างนะครับช่างสีเขาพ่นสีรถยนต์ครับเป็นช่างเหมือนกันนะครับเอ้า
ครับ
เราก็ยังมองว่า คุณน้าเนี่ย นะเป็นช่าง
ครับ
แต่ก็เป็นช่างสีมีน้าสองคนครับ น้าคนหนึ่งนะครับเป็นช่างยนต์แต่อีกน้าคนหนึ่งเป็นช่างสีนะครับ น้าก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว เองลองถามเองลองเลือกที่ว่าเองจะเลือก เป็นช่างอะไร
ครับ
ทีนี้พอผมมองดูแล้วเนี่ยช่างสีนะครับ จะคือยังไงมันไม่โดนน้ำมันครับอาจารย์เพราะช่างเครื่องต้องคลุกคลีอยู่กับน้ำมันเครื่องนะครับนะครับแล้วมันเสื้อผ้ามันก็เลอะ นะครับก็เลยเป็นช่างเครื่องก็ไม่ไหวเพราะเห็นน้าเนี่ยทำหามรุ่งหามค่ำเลยนะอีกคนนะครับแต่อีกน้าอีกคนเนี่ย ก็คือเลิก5 โมง
ครับ
เลิก6 โมงก็เลิกงานแล้ว
ครับ
นะไม่มีอะไรมากครับก็แค่ โป๊สีรถนะโป๊สีรถที่ชนมาหนักๆครับอาจารย์ก็ต้องเข้าอู่รถนะอู่เนี่ยที่ไปอู่ที่หนึ่งนะก็เป็นอู่แบบลักษณะอู่เพิงนะครับอาจารย์
ครับ
นะถ้าภาษาพื้นๆก็เป็นเพิงหมาแหงนครับอาจารย์นะเป็นเพิงหมาแหงนเลยก็คือเป็นอู่ไม่ใหญ่อู่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ก็คือไปอยู่ได้วันละ70 บาทครับอาจารย์
ครับ
รู้สึกว่า เงินที่ได้นะครับก็คือน้าเนี่ย น้าเข้าใจดีก็คือไม่ อาหารกลางวันอย่างเงี้ยน้าก็เลี้ยง
ครับ
ก็คือมาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเป็นลูกมือเขาน้าเป็นลูกพี่ครับอาจารย์
ครับ
นะเราก็เป็นลูกมือให้วันละ70 บาทก็ยังมีเหลือตั้ง70 บาทแล้ววัยรุ่นก็ใช้ตังค์ไม่เป็นครับ
ครับ
ว่ามีเท่าไหร่ก็เก็บมีเท่าไหร่ก็เก็บนะก็ส่งไปให้คุณแม่ที่บ้านครับ มีเท่าไหร่ก็ส่งไปนะครับ แต่ก่อนก็ใช้เวลาส่งทีก็เป็นเดือนครับกว่าจะถึงบ้านหรือไม่ก็ญาติคนไหนจะกลับบ้านก็ฝากนะครับฝากให้ญาติคนนั้นไปแล้วก็ไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ครับ
ทีละ 2,000 3,000 นะครับก็คือดีใจแล้วครับอาจารย์
ครับ
ทีนี้ ทีนี้น้าเนี่ย ที่ทำสีรถด้วยกันเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มย้ายอู่
ครับ
ทีนี้ไปอยู่อีกเขตพื้นที่หนึ่งครับอาจารย์เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเขาทำงานตรงนั้นเนี่ย เงินเดือนเขาก็ถือว่าไม่ได้ก้าวกระโดดมากนะเขาได้วันละ300กว่าบาททีนี้พอไปอีกอู่หนึ่งนะผมคนนี้ก็ได้เป็นวันละ500บาท
รายได้เพิ่มขึ้นและต่อวัน
รายได้เริ่มขึ้น ผมซึ่งเป็นลูกน้องพอติดตามน้าไปเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นโอ้โหได้วันละ500เลยเหรอ ยิ่งตอกย้ำอาชีพนี้ว่าอาชีพเนี้ย เราได้วันละ500เนี่ยมันตกเดือนละ10,000กว่าบาทเนี่ย
ครับ
เราต้อง เดินตามเจริญรอยตามน้าให้ได้นะเป็นเด็กอู่นี่แหละดีที่สุดแล้วแหละ
ครับ
แล้วคิดว่าคงไม่เปลี่ยนอาชีพอื่นครับ
ครับ
ทีนี้ไปอยู่ที่เขตพื้นที่บางกะปิ
ครับ
โอ้ก็เป็นอู่เหมือนกันครับอาจารย์ก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันน้าก็พาไปอย่างนี้แหละครับ <laughs> นะครับพาไปนะครับเป็นเพิงเหมือนกันเลยเป็นอู่เพิงเหมือนกัน ทีนี้ช่วงบางกะปิเวลาฝนตกครับอาจารย์ก็รู้ว่าน้ำจะท่วม อู่รถเนี่ยเวลาน้ำท่วมมาโอ้โห นะครับมันก็ลำบากครับเป็นเด็กอู่รถนะครับพื้นที่อู่ก็เป็นพื้นดินมั่งพื้นปูนมั่งผสมกันไปนะ
ครับ
ก็เริ่มจากที่ว่าเป็นเด็ก
ครับ
เป็นเด็กล้างรถครับอาจารย์
ครับ
เด็กล้างรถเวลารถเขาทำสีเสร็จแล้วก็ล้าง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 ภายในล้างภายนอกเช็ดให้มันเอี่ยมนะรถลูกค้าทุกคัน
ครับ
ก็คิดอยู่ว่ารถลูกค้าทุกคันเนี่ย นะก็เป็นรถที่สวยเป็นรถยุโรปมั่ง
ครับ
ก็มีความใฝ่ฝันอยู่ลึกๆครับอาจารย์ว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเขามีรถขับกัน
ครับ
นะ แต่เราคงไม่มีวาสนาหรอก นะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย วันละ80 บาทนะพอไปอยู่ย้ายไปอยู่อู่กับน้าอีกอู่ที่2เนี่ย
ครับ
ก็กระโดดเป็นวันละ130 บาท
ครับ
นะก็รู้สึกว่าดีขึ้นน้าก็อัพรายได้ขึ้น
ครับ
นะผมซึ่งเป็นลูกน้องก็อัพรายได้ขึ้นไปกับน้า
ครับ
ทีนี้ พอทำไปอีกนะครับ2 ปีนะครับน้าก็พาย้ายไปอีกอู่หนึ่งอีกแล้วครับ
นี่ย้ายไปทั้งหมดกี่อู่แล้วเนี่ยสามอู่แล้ว
3 อู่ นะสามอู่
รู้สึกไม่เคยอยู่กับอู่ไหนนานเลยนะ
ไม่อยู่ไหนนาน
ครับ
แล้วคุณน้าเนี่ย รู้สึกจะไปเป็นการรับเหมางานนะครับทีเนี้ย
ครับ
เพราะว่าวันละต่อวันนี้ไม่พอแล้ว
ครับ
นะบอกไปรับเหมางานดีกว่า ก็เลย ผมซึ่งเป็นหลานเนี่ยก็คือต้องไปกับน้าน้าไปไหนไปด้วย
ครับ
นะครับ เฒ่าแก่ก็บอกจะไปทำไม อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ววันละ130มีที่ไหนให้มากกว่า130ไหม
ครับ
ก็บอก เดี๋ยวผมโกหกเฒ่าแก่ครับอาจารย์โกหกเฒ่าแก่ก็คือน้ามาชวนน้าออกไปก่อน
ครับ
นะฮะน้าบอกว่าจะไป ทำไร่ทำนาเหมือนกันนี่แหละที่บ้านกลับไปทำไร่ทำนานะเฒ่าแก่ก็เหลือแต่ผมคนเดียว
ครับ
นะที่อยู่ในอู่เหมือนกัน
ครับ
ช่างอู่ก็ไปมีประมาณ10 คน10 กว่าคน
ครับ
ก็เลยบอกเดี๋ยวผมไปทำไร่ทำนาด้วยกันครับ
ครับ
นะเพราะว่าทางพ่อทางแม่ไม่มีใครช่วยทำไร่ไถนา น้าก็พากลับไปอยู่ที่นะครับแถวแถวสมุทรสาครนะครับเขตพื้นที่สมุทรสาครเป็นอู่เพิงเหมือนกันเนี่ยก็เพิงลักษณะเหมือนกันน้าเขาก็ชอบไปอย่างเงี้ยครับชอบงานรับเหมา
ครับ อ่า ครับ ครับ ก็ไปทำเหมือนเดิม
ครับเป็นเหมารถ
แล้วเราก็ทำงานอู่แบบนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ในช่วงอายุประมาณ17ปีครับอาจารย์
17 ปีก็แปลว่าจาก 15
ครับ
มาจนถึง 17
ครับ
ช่วง 2 ปีเนี่ยทำงานอู่มาโดยตลอด
ทำงานอู่รถครับ
อ้าวและจุดเปลี่ยนในชีวิตเนี่ยครับหลังจากงานอู่แล้วยังมีงานอื่นอีกไหมครับ
ครับ ไม่มีงานอื่นครับไม่คิดที่จะหาอาชีพอื่นครับอาจารย์
ครับ เอาดีทางนี้เลย
เอาดีทางนี้เลยเป็นเด็กอู่นี่แหละแล้วก็มองเห็นว่าถ้าเราเหมาได้เยอะๆนะคันหนึ่งนะทำสีรถคันหนึ่งก็ได้หลายหมื่น
ครับ
20,000 เราต้องทำให้เร็ว
ครับ ครับ
พอทำเร็วปุ๊บก็จะได้เงินเร็ว
จะได้มีมากขึ้น
ก็จะได้เงินมากขึ้นก็คือต้องทำให้เร็วนะครับ
ครับ
อาจจะ ทำล่วงเวลาด้วยตัวเองก็ได้นะ
ครับ
ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องการ เถ้าแก่ก็ไม่จ่ายเงินตามกำหนดครับอาจารย์ถึงเวลาสิ้นนะสิ้นอาทิตย์อย่างเงี้ยเขาต้องเบิกเงินนะเป็นงานเหมารับเหมาเป็นคันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ไม่จ่ายตังค์มั่งแล้วก็บอกว่าเงินยังหมุนไม่ทันนะครับ
ครับ
นะไปประมาณเงินมันช็อตครับอาจารย์
ครับ
นะคุณพ่อคุณแม่ก็โทรมาถามว่าเป็นไงลูกอยู่สบายไหม
อืม
นะครับผมก็บอกสบายดีพ่อแต่ว่า เงินน่ะเขาก็ยังไม่จ่ายนะเถ้าแก่ก็ยังไม่ให้เอ้าทำไมไม่จ่ายล่ะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าเงินมันช็อต
ครับ
มันจะอยู่ไหวเหรอลูก
ครับ
พ่อก็บอกมันจะอยู่ไหวเหรอแล้ว เราก็ต้องกินต้องใช้นะทางบ้านก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ
ทีนี้นะ ก็เลยย้ายอีกครับ
ครับ
ย้ายอู่อีกเป็นอู่ที่4ครับ
ครับ
แต่เป็นอู่ทีเนี้ย มีเพื่อนน้าอีกคนไปทำอู่นี้ครับ
ครับ
แล้วเขาก็อยู่มา เป็น10ปีนะเป็น 10ปีทีเนี้ยเขาบอกว่าเงินนี้ออกเป๊ะเลย
อืม ครับ
นะเงินออกเป๊ะ นะครับ แต่ได้วันหนึ่งก็ประมาณ130เหมือนกันแต่เงินเนี่ยชัวร์แน่นอนถึงเวลาเงินออกเป๊ะเลย
ครับ อืม ครับ
ตื่นเต้นครับอาจารย์ทีนี้ตื่นเต้น
ครับ
นะทีนี้ เงินเราก็จะได้เป๊ะแล้วนะค่าแรงเราต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเราต้องไปเลือกค่าแรงได้สูงกว่านี้
ครับ
นะเข้าไปก็ ขอค่าแรงในฐานะที่เรามีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์จากอู่หนึ่งการที่ไปอู่หนึ่งไปอีกอู่หนึ่งนะครับก็จะเริ่มอัพค่าแรงขึ้นก็ไปตีค่าแรงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นวันละ200บาท
ครับ
นะครับ
ก็ดูเหมือนกับว่ากะจะเอาดีทางนี้นั่นแหละ
ครับ
และชีวิตได้มีโอกาสมาลองทำธุรกิจเครือข่ายได้ยังไงล่ะฮะ
ครับ ช่วงวัย17ปีเนี่ย นะครับได้มีโอกาสรู้จักนะครับ ธุรกิจขายตรง
ครับ
นะเป็นของไม่ใช่ของกิฟฟารีนครับอาจารย์เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของ
เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ครับเขาใครมาชวนเขามาชวนที่อู่เลยเหรอฮะ
ครับ ครับก็คือว่าก็ทำงานช่วงนั้นอายุ17ปีนะครับ
ครับ
ทำงานอยู่ในอู่นั่นแหละก็มีเพื่อนที่อยู่ในอู่นั่นแหละมาชวนกันเองนะบอกว่าสินค้านี้ดีนะนะครับ
อืม
แล้วสมัครแล้วก็ได้ส่วนลดนะมีประกันชีวิตครับ
ก็ตั้งใจว่าจะสมัครเพื่อซื้อสินค้าใช้เฉยๆก็คิดแค่นั้น
สมัครซื้อสินค้าใช้ ครับ
ครับ
ก็เลยเขาก็ชวนไปนะฮะไปงานปีพอดีบริษัทเขาจัดงานปีพอไปนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานปีเขานะในคือเด็กเด็กวัยรุ่นอายุ17คนหนึ่งพอไปเห็นงานใหญ่ๆก็รู้สึกทำไมคน
ครับ ครับ
มีมากหน้าหลายตาแล้วทำไมเขาประสบความสำเร็จได้
ครับ
นะบางคนก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
นะเพราะว่าเวทีเขาเป็นเวทีใหญ่
ครับ
นะที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นเวทีใหญ่ แล้วกลับมาพอกลับมาก็รู้สึกตื่นเต้นกับ นะครับกับบริษัท
ครับ
นะครับแล้วก็ขายตรงยี่ห้อนั้นก็เลยอยากจะคิดจะลองทำดูลองใช้สินค้าแล้วลองขึ้นตำแหน่งบริษัทนั้นดู
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่ว่า upline ก็ยังใหม่ครับอาจารย์
ครับ
upline บริษัทนั้นก็ยังใหม่มาชวนเรานะครับ
เขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก
ไม่รู้อะไรมากถึงเขาจะหยุดเขาก็หยุดเลยครับ
ครับ
ผมก็ไม่มีประสบการณ์แล้วอยากจะทำก็ทำไม่ได้
ครับ
นะ ผลสุดท้ายแล้วก็เลยไม่ได้ทำเลย
สรุปแล้วก็แค่สมัครเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ทำทีนี้ก็กลับมาถึงบริษัทต่อมาแล้วมารู้จักกับกิฟฟารีนได้ยังไงฮะ
ครับ ครับ มารู้จักกิฟฟารีนนี่นะครับพอผ่านมาอายุ26แล้วครับ เริ่ม
จาก17ไปถึง26 เนี่ยแล้วระหว่างนั้นก็ทำงานอู่อยู่เหมือนเดิม
ครับ ทำงานอู่ตลอดครับอาจารย์ทำงานอู่ตลอดเลย
อ๋อ แปลว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเคยสมัครแค่บริษัทเดียวแต่ไม่ได้ทำ
ครับ ไม่ได้ทำ
แล้วก็ทำงานอู่มาโดยตลอดจากอายุ17 จนถึง26
ครับ ครับผม 26 ปีครับ
นั่นแหละถึงได้มีโอกาสมาเจอกับ
กิฟฟารีน
กิฟฟารีนนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับว่าเด็กหนุ่มวัย
ครับ
26 ปี
ครับ
หลังจากที่มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนแล้วชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนไฟโตสเตอรอลชนิดแคปซูลครับปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ